สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะครับ วันลอยกระทงก็ มีเรื่องตื่นเต้นนะครับ ในวงการเครื่องตรวจจับโลหะทั่วโลกนะครับ ก็คือ noktamakro กำลังจะเปิดตัวเครื่องอารุ่นใหม่นะครับ เป็นเครื่องหลายความถี่นะครับ ซึ่งสี่ทุ่มเวลาไทยนะครับ เดี๋ยวเขาจะเปิดตัวพร้อมกันทั่วโลก เรามาทำแบบเหมือนกับฟุตบอลนะครับ พรีวิวก่อนเตะนะครับ อันนี้พรีวิวก่อนเปิดตัว เดี๋ยวผมจะ ซูมหาอาจารย์ป้าป้านะครับ ให้เขาให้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 อาจารย์พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก่อนที่จะเปิดตัวนะครับ
เอสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ ก็เดี๋ยวคืนนี้ตอน
สวัสดีครับผม
สี่ทุ่มใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
หกโมงเย็นเวลาตุรกีสี่ทุ่มเวลาไทยครับ
ก็ ครับ อยากจะให้อาจารย์เกริ่นเกี่ยวกับไอตัวเครื่องใหม่นะครับ เราพูดชื่อได้ไหมครับว่า เอ๊ะทำไมอาจารย์ถึงจั่วหัวว่าเป็นตำนานบทใหม่นะครับ โอเคครับ
อ่าเดี๋ยวชื่อเดี๋ยวเขาจะเปิดเผยตอนสี่ทุ่มเลยครับ แต่ว่าที่ผมเกริ่นๆไปก็เป็นการใบ้เล็กน้อยแล้วล่ะ หลายคนผมว่าหลายคนน่าจะ
อ่า
น่าจะอ๋อบ้าง แต่ก็แต่ก็อาจจะยังไม่อ๋อก็มี
ครับ อ่าผมอยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้ทางนกตาเขา มั่นใจขนาดนี้ครับ เพราะว่า ในเครื่องหลายความถี่เนี่ยก็เป็นที่รู้กันอยู่นะครับว่า พัฒนาได้ได้ค่อนข้างจะยากที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำในตอนนี้นะครับ ก็เอ๊ะเห็นเขาเลื่อนเปิดตัวแล้วเปิดตัวอีกเนี่ย แล้วก็มาถึงวันนี้นะครับ เขาพร้อมแล้ว อยากให้อาจารย์แสดงทัศนะหน่อยครับว่าทำไมเขาถึงมั่นใจขนาดนี้ครับ เขามีอะไรดีแอบซ่อนอยู่หรือเปล่า
อ่าครับผมก็คิดว่าเขาน่าจะซุ่มพัฒนาอยู่พอสมควรนะฮะเพราะว่าเขามีต้นแบบอยู่แล้วล่ะ ก็ที่ผ่านมาเนี่ย noktamakro นะครับได้มีความพยายามที่จะพัฒนาเครื่องแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีเหนือกว่าคู่แข่งนะฮะซึ่งทาง เอ่อ Marketing Director เนี่ยหรือว่าคุณ เอ่อจริงๆเป็นผู้หญิงเนาะแต่ชื่อ Direct นะครับ Direct หรือ Direct เนี่ยได้ประกาศไว้ใน
ครับ ครับ
Detective ครั้งก่อนว่าเขาจะประกาศเปิดตัวเครื่องประเภทหลายความถี่จะให้ดีกว่า N O C แปดร้อย ครับผม ซึ่งเขาใช้เวลาในการพัฒนาเนี่ย
อืม
เลื่อนมาหนึ่งปีเต็มๆนะฮะจากที่เดิมเนี่ยมีกำหนดประกาศเปิดตัวเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ปลายปี สองพันยี่สิบ
ครับ
ด้วยซ้ำครับ แต่ว่า
ครับ
อาจจะด้วยเหตุการณ์โควิดหรืออะไรก็ตามนะครับ ได้มีการเลื่อนการเปิดตัว แล้วก็ได้ข่าวว่ามีการ ปรับปรุงครั้งใหญ่หลังจากการนำไปทดสอบในภาคสนาม แล้วมีการปรับปรุงพัฒนาหลายอย่างเพื่อให้ถูก เพื่อให้ตรงตามความต้องการของผู้ใช้งานให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพให้เหนือกว่าและดีกว่าคู่แข่ง ซึ่ง เจ๊แกก็จั่วไว้ว่าคู่แข่งที่ว่านั่นคือ N O C แปดร้อย ครับผม
อืมแกแกแกชนเลยใช่ไหมครับแกพูดออกมาเลย
ชนเลยครับใช่
ครับ ก็ถือว่าน่าตื่นเต้นนะครับก็สรุปว่าเอ่อ เราจะมาคุยกันสั้นๆนะครับว่าสรุปว่าเจ้าตัวนี้อาจารย์คิดว่ามันจะเป็นเอ่อ ทางเลือกใหม่ในอนาคตของนักล่าสมบัติมืออาชีพทั่วโลกหรือว่าในบ้านเราอ่าอาจารย์มั่นใจมากน้อยเพียงใดครับ
อืมผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะเป็นตัวเลือกที่ดีขึ้นนะครับ อาจจะอาจจะมาแทนที่ได้ไหมก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่า สุภาษิตไทยฮะบางทีว่าหัวเราะที่หลังดังกว่า
ครับเปิดตัวที่หลังได้เปรียบเสมอเลยนะครับ
<laughs> นะครับเพราะเพราะ ใช่เพราะเขารู้ว่าคู่แข่งของเขาเนี่ยเขาทำการบ้านมาดีฮะต้องยอมรับว่าเขารู้ว่าอ๋อสักครู่นะครับค่อนข้างมั่นใจมากครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า เขาทำการบ้านมาดี noktamakro ทำการบ้านมาค่อนข้างดีนะครับใช้เวลาการพัฒนา Product สินค้าเนี่ย มากกว่าสองปีแล้วก็มีการทำการบ้าน ศึกษาคู่แข่งมาอย่างดีศึกษาถึงจุดอ่อนที่เกิดขึ้นกับ Product ที่มีในปัจจุบันเนี่ยและเอาไปปรับปรุงพัฒนา Product ของตัวเองซึ่ง จากการที่เราได้เข้าประชุม เปิดตัวสำหรับบรรดา dealer เนี่ยเราเห็นว่าเขาค่อนข้าง ทำการปรับปรุงรูปร่างภายนอกแล้วระบบการทำงานเนี่ยเรียกว่าตรงตามความต้องการของผู้ใช้เลย นะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างฟังเสียงของผู้ใช้ ดังนั้นผมเชื่อว่า มันอาจจะมาแทนที่มีสิทธิ์เป็นทางเลือกที่ดีแล้วก็อาจจะแทนที่แล้วที่สำคัญเขาจั่วไว้เลยครับว่า อย่าจ่ายมากกว่า
อืมก็คือสองค่ายนี้ระหว่าง MyLab กับเอ่อนกนกต้ามาโครนะครับเขาก็เป็นเป็นไม้เบื่อไม้เมากันเวลาเขาโฆษณาอะไรเขาก็จะบลัฟกันนะครับ
นกตามแมคโคร
ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็น Garrett กับ MyLab จะบลัฟกันเหมือนกับ Apple กับ Samsung ตอนนี้
ใช่ใช่
ตอนนี้มีม้ามืดมาเสียบครับ <laughs> คือนกตาแมคโคร
เอ่อฆ่าไม่ตายสักทีนะครับ <laughs> แล้วก็เหมือนจะมาที่เหมือนจะกลับมาด้วยความแข็งแกร่งกว่าเดิมนะฮะ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ก็อันนี้เป็นเป็นเพียงทัศนะระหว่างผมแล้วก็อาจารย์ปาป้านะครับเดี๋ยว ของจริงจะเป็นยังไงนะครับหลังสี่ทุ่มนะครับเมื่อ อาจารย์และผมนะครับเข้าร่วมงานเปิดตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับอาจารย์ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆรู้พร้อมกันนะครับอัปเดตสดๆเลยนะครับที่ชมรมเครื่องตรวจจับโลหะของเรานะครับ
ใช่ครับ เออแล้วก็ส่วนใครที่อยากจะเข้าร่วมงานนะครับก็เปิดให้คนทั่วไปสามารถเข้าร่วมได้นะครับเอ่อเข้าไปที่เว็บไซต์
ครับ ครับ
นกตา detector dot com นะครับ nokta detector dot com นะครับเขาจะมีการให้ลงทะเบียนโดยใช้อีเมลแล้วก็ชื่อนะครับเราจะได้อีเมลเป็นลิงก์ในการเข้าร่วมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากเห็นสดๆอยากเห็นตัวจริงของเครื่องอยากรู้เป็นยังไง
ครับ ครับ ครับ
เข้าไปชมได้ส่วนถ้าหากคิดว่ากลัวจะฟังไม่รู้เรื่องหรือไม่เข้าใจก็เดี๋ยวผมทำเป็นบทความภาษาไทยแปลไว้ให้สรุปไว้ให้สั้นๆจะได้เข้าใจครับ
อ่า ครับ ครับ ใครขี้เกียจฟังนะครับ รออาจารย์ย่อยข้อมูลให้เรารับรู้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันที่ชมรมเครื่องตรวจจับโลหะนะครับ โอเค
ครับผม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็อดใจรอกันอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ก็ได้รู้กัน วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ป้าป้ามากครับ เดี๋ยวสี่ทุ่มเจอกันใหม่ครับผม
ครับผม สวัสดีคร
ครัับ
บ
สวัสดีครับ